<laughs> อโหสิกรรมให้ข้าเถอะนางหนู ผู้ชายที่เอ็งไปเป็นเมียน้อยเขาเมียดุยังกับหมาบ้าฆ่าคนง่ายๆซ้ำยังสั่งให้ข้าสะกดวิญญาณเอ็งเอาไว้อีกความจริงข้าก็ไม่อยากทำเท่าไหร่หรอกแต่เงินมันถึงข้าก็เลยจนใจ ครั้นแล้วก็สั่งให้พยาบาลนางนั้นเปิดเสื้อหญิงสาวพอให้เกิดที่ว่างระหว่างหน้าอกทั้งสองชายชราเริ่มจุดเทียนสีดำสนิทหยดน้ำเทียนร้อนๆลงไปพร้อมกับคาถาเพื่อสะกดวิญญาณ เคยมีคนกล่าวไว้ว่าโรงพยาบาลคือที่พึ่งของผู้ป่วย ไม่ว่าจะบาดเจ็บเล็กน้อยหรือเจียนตาย ตราบใดที่ถึงมือหมอทันเวลาผู้ป่วยเหล่านั้นที่ว่าก็รอดได้ราวกับปาฏิหาริย์ หากเป็นสมัยก่อน แม้แต่โรคที่เกี่ยวกับช่องท้องหรือกระดูกซึ่งไม่น่าจะนำพาผู้ป่วยข้ามไปยังโลกหน้าได้ ญาติญาติยังคงต้องทำใจ ทว่าในปัจจุบันนี้ด้วยเทคโนโลยีและวิวัฒนาการทางการแพทย์อันทันสมัย โรคร้ายที่ถูกเรียกว่าโรคคนรวยอย่างมะเร็งยังสามารถรักษาให้หายได้ และโรคร้ายที่ว่านี้ ก็ฆ่าชีวิตผู้คนปีปีหนึ่งน้อยกว่าอุบัติเหตุหลายเท่าตัว แต่อย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ โรงพยาบาลแม้จะเป็นสถานที่รักษาผู้ป่วยแต่คนที่ต้องมาจบชีวิตที่นี่ก็ใช่ว่าจะไม่มีซ้ำจำนวนก็ไม่ใช่น้อยๆอีกด้วย พอเป็นเช่นนั้นแล้วดวงวิญญาณเหล่านั้นจะไปไหนกันเล่าถ้าไม่ใช่ต้องวนเวียนอยู่อย่างสถานที่ที่ตัวเองตายออกมาหลอกหลอนทั้งคนไข้และบุคลากรแบบตั้งใจ มันเป็นปกติแหละเพราะโรงพยาบาลถ้าให้พูดกันตรงๆแล้ว ผีเนี่ยเยอะกว่าวัดเสียอีก ทว่านอกจากดวงวิญญาณที่ต้องติดอยู่ในสัมปารยภพ โดยมีฉากเป็นโถงทางเดินสีขาวทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ห้องรักษาและเตียงพักฟื้นกับเครื่องมือมากมายหลายชนิดเพราะตายอยู่ที่นี่ ยังมีอีกพวกหนึ่ง ที่ถูกตรึงไว้ด้วยเจตนาร้ายตรึงไว้ด้วยความแค้นของผู้ถูกกระทำ และตัววิญญาณ ตรึงไว้ด้วยอาคม ตรึงไว้เพราะหวังเพียงสิ่งเดียว ดวงวิญญาณดวงนั้นๆต้องทนทุกข์ทรมานไม่ได้ไปผุดไปเกิด ตราบกาลปวสาน ถูกสาปแช่งเพราะผู้ไม่รู้เข้าใจว่าเฮี้ยน ไม่สามารถรับบุญกุศลใดๆได้แต่กับคำแช่ง กลับโถมใส่เข้าไปเต็มๆเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวผมเองครับ ผมรับรู้เรื่องน่าเศร้าที่ว่าเมื่อครั้งไปนอนเฝ้าไข้น้าสาวยังโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง แกจำต้องนอนพักฟื้นให้น้ำเกลือให้ยาแก้ปวดเพราะมีแผลในกระเพาะอาหาร ก็คนไม่ชอบกินข้าวนี่นะ วันๆกินแต่กาแฟและเครื่องดื่มชูกำลัง ถ้ากระเพาะไม่ทะลุก็เวอร์ไป ด้วยว่าผมเป็นคนเดียวในครอบครัวที่ว่างเพราะยังเป็นเพียงแค่นักศึกษา เวลาเรียนหรือก็น้อยนักบางวันเรียนแค่วิชาเดียวบางวันก็ไม่มีเรียน ฉะนั้นกะกลางคืนในการนอนเฝ้าเพื่อช่วยเหลือยามน้าสาวของผมจำเป็นต้องเข้าห้องน้ำหรือปวดท้องร้องโอดโอยหาหมอขอยาแก้ปวดจึงตกเป็นของผม โดยมิอาจปฏิเสธได้
เอกวันนี้มาเร็วหน่อยนะแม่ต้องไปธุระป้าข้างบ้านแกเสียแม่ต้องไปช่วยงาน
ครับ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 รู้แล้วครับไม่เกินบ่าย 3เดี๋ยวก็ถึงแม่แต่ขอเพิ่มอีก1,000นะจ๊ะ
เจ้าลูกคนนี้นี่
เสียงแม่เอ็ดใส่ผมผ่านปลายสายตามด้วยเสียงหัวเราะ ก็แน่ล่ะใครจะมานอนเฝ้าฟรีๆกันล่ะมันก็ต้องมีการว่าจ้างกันบ้าง มันต้องมีกระตังเข้าล่อถึงจะเป็นน้าแท้ๆก็เถอะนั่นแหละคือผม พอบ่าย 2:30ไม่ขาดไม่เกิน ผมพาตัวเองเดินผ่านห้องพักผู้ป่วยแบบเตียงคู่ที่เรียงรายสองฟากฝั่งของโถงทางเดิน จุดหมายก็คือห้องสุดท้ายประตูไม้สีขาว มีกระจกใสขนาดฟุตคูณฟุตติดอยู่ในระดับสายตา นั่นแหละ คือห้องพักฟื้นที่น้าผมนอนรักษาตัวอยู่ และแน่นอนผมไม่ลืมที่จะถือผลไม้สุกหลายอย่างซึ่งเป็นของโปรดปรานของน้าสาวมาฝากเธอ เพื่อเธอจะมีชีวิตชีวาขึ้นบ้างเพราะอย่างที่รู้กัน อาหารโรงพยาบาลรสชาติโอชาแค่ไหนอร่อยลิ้นจนกินเหลือทุกมื้อ สวัสดีครับน้าหมอน ผมยกมือไหว้ทักทายทันทีที่เปิดประตูเข้าไป ทั้งคู่พยักหน้าให้ยิ้มน้อยๆแต่ผมรู้สึกถึงบางอย่างที่แฝงอยู่ในรอยยิ้มนั้นมันดูเจือไปด้วยความกังวลชอบกล มีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย น้าหมอนอาการไม่ดีขึ้นหรือไงครับ
เปล่าลูก
แม่เป็นคนตอบ แม้แต่น้ำเสียงยังส่อถึงความไม่สบายใจจนผมเริ่มรู้สึกไม่ดีตาม
อาการน้าเขาน่ะดีขึ้นมากแล้ว นอนต่ออีก 2-3 วันก็คงได้กลับบ้าน แต่ ไม่เอาไม่นอน ให้ไปนอนที่ไหนก็ได้แต่ต้องไม่ใช่ที่นี่ ไม่ใช่ในห้องนี้
น้าสมรค้านจนผมสะดุ้ง อุปนิสัยดั้งเดิมของแกนับตั้งแต่ผมจำความได้เป็นคนอ่อนหวานพูดจาจ๊ะจ๋าไอการตะคอกใส่ใครนี่อย่าได้หวังแล้วตอนนี้แกเป็นอะไร ผีเข้าหรือไง
เอกมานี่มาคุยกับแม่ตรงนี้
แม่บอกพร้อมรั้งแขนผมเดินผ่านเตียงไปยังระเบียงแต่ตอนนั้นเองผมก็มีอันหงายหลังแทบล้มทั้งยืนเพราะน้าสมรแกพุ่งพรวดมากระชากชายเสื้อแม้แต่ตัวเองจะหน้าขมำร่วงเตียงแกก็ไม่หวั่น นั่นยิ่งทำให้ผมแปลกใจหนักกับอาการของทั้งคู่จนต้องหลุดตวาดออกไป นี่มันอะไรกันครับเนี่ยมันเรื่องอะไรกัน ไม่ใช่แค่น้าสมรเท่านั้นที่ไม่เคยตวาดหรือตะคอกใส่ใคร ตัวผมเองก็เช่นกันถูกพ่อแม่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆว่าไม่ชอบอะไรก็อย่าทำแบบนั้นแต่ครั้งนี้ผมว่ามันเกินไปจริงๆผมสุดจะทนกับท่าทีที่มีลับลมคมในของทั้งคู่
ก็ห้องนี้นะสิ ในห้องนี้มีผี
น้าสมรตอบทันทีพร้อมกับเหลียวซ้ายแลขวาอาการน่าเป็นห่วง ผมเองก็อุทานทันควันเช่นกัน ฮะ มีผีในห้องนี้น่ะเหรอครับนะ เกือบอาทิตย์แล้วที่ผมมานอนเฝ้าแกและยังหลับทีหลังตื่นก่อนไม่มีคืนไหนเลยที่จะได้พบเจอเหตุการณ์อันน่าสะพรึงจนต้องเอ่ยถึงอดีตมนุษย์เช่นนั้น ไหนยังไงครับผีที่ไหนผีใคร
ก็ผีผู้หญิงนะสิ อยู่ในห้องนี้แหละ อยู่ตลอดเลย
น้าสมรบอกว่า ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนหากน้าสมรถูกทิ้งให้อยู่เพียงลำพังหรือเพียงแค่ผมลับสายตาไปชั่วขณะ เช่นผมไปเข้าห้องน้ำออกไปยืนสูดอากาศหรือโทรศัพท์ที่ระเบียง จะมีผีผู้หญิงในชุดคนไข้ปรากฏตัวยืนมองหน้าของเธออยู่ที่ปลายเตียงยืนอยู่แบบนั้น ไม่ขยับไปไหน และจะหายไปทันทีที่มีคนอื่นหรือผมกลับเข้ามาในห้อง หรือแม้แต่บางครั้ง ที่ผมออกไปตามหมอเวลาน้าสมรแกปวดท้อง ผีผู้หญิงที่ว่า ก็จะปรากฏตัวให้เธอเห็นทันที ไม่ยืนปลายเตียงที่เดิม ก็ยืนข้างๆเตียงฝั่งซ้าย ถ้าโผล่มาข้างเตียงนี่น้าผมแทบจะเป็นบ้า เพราะเจ้าหล่อน จะค่อยๆโน้มตัวลงมาหาจนใบหน้าห่างกันเพียงฝ่ามือ ค้างอยู่แบบนั้นอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนที่มือขาวซีดของหล่อน จะยกขึ้นมาเคาะบริเวณขอบเตียงดังกึกกึกกึก พอมีคนเข้ามา หล่อนก็จะหายไป เป็นแบบนี้ตลอดนับตั้งแต่วันแรกที่น้าสมรถูกพาตัวมานอนในห้องนี้
เอกบอกหมอให้น้าทีย้ายน้าไปนอนที่อื่นเถอะห้องรวมก็ได้ถ้าเตียงเต็มน้ายอมนอนข้างนอกหรือจะให้กลับบ้านแล้วค่อยมาหาหมอทุกวันน้าก็ยอมแต่ไม่เอาห้องนี้ไม่นอนห้องนี้แล้ว
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆก่อนครับนะ ผมวางถุงผลไม้ลงบนโต๊ะเอ่ยปลอบใจ มันอาจจะเป็นเพราะฤทธิ์ยานะก็เลยตาฝาดไป ผมอยู่เฝ้าน้าทุกคืนยังไม่เคยเจออะไรเลย เอาแบบนี้ก็แล้วกันท่านน้ากลัวจนไม่ไหวแล้วแล้วก็เอาหลวงพ่อของผมไปท่านช่วยได้ พร้อมกันนั้นผมก็ปลดเอาสร้อยพระที่สวมมาตั้งแต่เด็กให้กับน้าสมร คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยได้เสมอผมก็เพิ่งเห็นแก่ตาเอาวันนี้นี่แหละ สีหน้าของแกดูดีขึ้นมาทันทีและก็ยอมอยู่ห้องนี้ต่อแต่โดยดี เมื่อเห็นว่าน้าสมรมีอาการดีขึ้นแล้วแม่ของผมจึงขอตัวกลับก่อนเนื่องจากเธอมีธุระ แต่ก่อนนั้นก็ยังไม่วายยื่นแบงค์เทาให้เป็นของกำนัลแก่ผมตามที่ขอไว้ เอาเถอะ แม้จะรู้สึกใจวิววิวที่ของดีติดตัวมาตั้งแต่เด็กต้องฝากไว้กับคนอื่น แต่แค่เห็นเลข0 3ตัวต่อท้ายเลขหนึ่ง ไอ้ที่ว่าใจวิววิวมันก็กลับกลายเป็นวิดวิวในพริบตา นอกจากพระสงฆ์และคำสอนขององค์พระศาสดา ก็มีแต่เงินตรานี่แหละที่ทำให้ผมรู้สึกอุ่นใจได้ แต่ผมไม่รู้เลยว่าการกระทำเช่นนี้เป็นการเปิดโอกาสให้ความหลอนและความเศร้าอันเป็นเบื้องหลังของทุกอย่าง ประเดประดังเข้ามาหาผม ทุกสิ่งที่น้าสมรเจอ ผม รับมาคนเดียวเต็มๆผมเฝ้าไข้ด้วยความสบายใจจนกระทั่งช่วงค่ำ ตลอดเวลาน้าสมรไม่งอแงอย่างทุกวัน ได้รับยากินอาหารแล้วก็หลับไปด้วยดี แต่กับผมนี่สิ ไม่ว่าจะพยายามยังไงก็นอนไม่หลับเอาเสียเลย เข็มสั้นของนาฬิกาติดผนังเลื่อนจากเลข7เป็น8เป็น9เป็น10และ11ตามลำดับ ตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มเข้าไปแล้วผมยังนอนตาค้างสว่างใจอยู่เลย นั่นจึงทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิด น้าสมรหลับไปแล้วซ้ำยังมีหลวงพ่อคุ้มครองคงไม่ต้องเป็นห่วง ผมจึงออกไปรับลมที่นอกระเบียงมองดูถนนด้านล่างที่นานๆครั้งจะมีรถวิ่งผ่านไปมา เยื้องไปทางขวามือสักเกือบ500 เมตรเป็นร้านสะดวกซื้อ24 ชั่วโมงร้านหนึ่ง ก็คงเงียบกริบไม่แพ้กัน ระหว่างที่กำลังคิดอะไรเพลินๆก็มีอันต้องสะดุ้งโหยงเพราะแว่วเสียงคนเปิดประตูห้องเข้ามา ผมหันไป ก็เห็นบุรุษพยาบาลกับพยาบาลสาวอีก2 คน ขนาบเตียงเข็นซึ่งมีหญิงสาวนอนลืมตาอยู่บนนั้น
ไม่น่าเลยพี่แอม หนูเตือนพี่แล้วแท้ๆว่าอย่าไปยุ่งกับหมอ เมียหมอก็ใจร้ายเหลือเกิน บังคับผัวให้ทำกับผู้หญิงขนาดนี้ ไม่ใช่นะแก
พยาบาลอีกคนหนึ่งแย้งขึ้น
พี่แอมแกหนีห่างแล้ว ถึงกับทำเรื่องขอย้ายโรงพยาบาลกลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดด้วยซ้ำแต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ส่งเรื่องไปกี่ครั้งก็ถูกปฏิเสธลงมาตลอด
ก็จะอะไรเล่าไม่พ้นเมียหมอนั่นแหละหล่อนเป็นลูกสาวเจ้าของโรงพยาบาลที่นี่คงเล่นแง่กักตัวพี่แอมไว้เพื่อจะทรมานแบบนี้นั่นแหละมา มา มาช่วยกันซะให้เสร็จแล้วเรารีบไปกันเถอะ คราวนี้เป็นบุรุษพยาบาลกล่าวบ้าง ว่าแล้วพวกเขาก็ช่วยกันยกร่างหญิงสาวนามว่าแอม ย้ายจากเตียงเข็นมาวางทับร่างของน้าสมร และสามารถวางลงไปราวกับบนเตียงนั้นไม่มีน้าสมรอยู่ตรงนั้น ผมขอโทษนะครับพี่แอม บุรุษพยาบาลกล่าวก่อนพากันเดินออกไป ผมแลเห็นหยดน้ำใสๆรินออกจากหางตาผู้ถูกทิ้ง ผมเจ็บแปลบตรงกลางหน้าอกแบบแปลกๆและน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เพียงครู่เดียวก็มีคนเดินเข้ามาอีก เป็นพยาบาลมีอายุพอสมควรกับชายชรานุ่งขาวทั้งชุดสะพายย่ามใบหน้าเหี้ยมดุดัน เอาเลยฉีดยาให้มัน แล้วที่เหลือเดี๋ยวข้าจัดการเอง ชายชราว่าเสร็จพลางมองหญิงสาวบนเตียงแววตาไร้ซึ่งความปราณีและสงสาร นางพยาบาลมีอายุนางนั้นจัดการฉีดอะไรบางอย่างเข้าไปในตัวของหญิงสาวที่มีนามว่าแอม เพียงครู่เดียวร่างกายที่เคยนอนนิ่งขยับไม่ได้ดังปูนปั้นกลับมีอาการสั่นละริกดวงตาเบิกค้างหูจมูกและปากมีเลือดสดๆไหลเยิ้มออกมา <laughs> อโหสิกรรมให้ข้าเถอะนางหนูผู้ชายที่เอ็งไปเป็นเมียน้อยเขาเมียดุยังกับหมาบ้าฆ่าคนง่ายๆซ้ำยังสั่งให้ข้าสะกดวิญญาณเอ็งเอาไว้อีกความจริงข้าก็ไม่อยากทำเท่าไหร่หรอกแต่เงินมันถึงข้าก็เลยจนใจ ครั้นแล้วก็สั่งให้นางพยาบาลนางนั้นเปิดเสื้อของหญิงสาวออกพอให้เกิดที่ว่างระหว่างหน้าอกทั้งสองข้าง ชายชราจุดเทียนสีดำสนิทหยดน้ำเทียนร้อนๆลงไปพร้อมว่าคาถาเสียงดังฟังชัด นะมัดโมผูกพุทธรัฐากรึงยะมัสวาหะ เมื่อเป่าพรวดจนเทียนดับหญิงสาวผวาเฮือกแอนตัวขึ้นค้างเกือบจะเป็นท่าสะพานโค้ง และทันทีที่ชายชราที่ว่าเร่งพลิกที่นอนและผ้าปูเตียงทางด้านซ้ายมือของหญิงสาวขึ้นก็ใช้เทียนเล่มเดียวกันขีดเขียนลงไปพร้อมว่าคาถาอีกครั้ง ตรึงตรึงกึ่งกึ่งกูจะขึงกูจะมัดอุดอัดมัดบ่ให้ไปไหนตอกติดไว้บ่มีหนีหายตอกติดไว้ด้วยนะโมพุทธายะ จบคำนั้นร่างของหญิงสาวที่แอนอกขึ้นพันทิ้งตัวลงโครมสนั่น จากที่ผมเห็นเธอ ไม่หายใจแล้ว หนึ่งพยาบาลใจเหี้ยมกับอีกหนึ่งหมอผีใจโฉดพากันเดินออกไป ผมทำอะไรไม่ถูกเลย
ช่วยฉันได้ไหม ช่วยปลดปล่อยฉันที ฉันทรมานเหลือเกิน
จู่ๆเบื้องหน้าผมพันปรากฏร่างหญิงสาวในชุดคนไข้ลักษณะโปร่งแสง ใบหน้าเศร้าหมองนั้นชัดเจนว่าเป็นคนเดียวกันกับที่โดนฆ่าและสะกดเอาไว้ ได้ครับเดี๋ยวผมช่วยเอง ไม่รู้เป็นเพราะเธอดลใจหรือว่าผมฉลาด ผมเร่งเปิดประตูเข้าไปพลิกที่นอนด้านซ้ายมือแล้วใช้กุญแจรถมอเตอร์ไซค์ขูดไอ้คราบเทียนไขที่ขีดเขียนเป็นอักขระไว้จนเละ ไม่พอต้องกันเหนียวอีกชั้นผมคิด น้าสมรครับน้าสมร
เออ มีอะไรเอกปลุกน้าทำไมลูก
น้าสมรปวดฉี่ไหมครับ ได้ยินแบบนั้นน้าสมรนิ่งไปครู่ก่อนพยักหน้าน้อยๆดีเลยครับมาเดี๋ยวผมจะพยุงไป ผมพยุงน้าให้นั่งขึ้นตามความถนัดส่วนตัวแกทำท่าจะเบี่ยงลงด้านขวาของเตียง ผมอ้อมตัวไปกระชากขาสองข้างกลับมาพร้อมดึงเข้าหาตัวจนถึงขอบ น้าแกตกใจร้องลั่นด่าผมเสียชุดใหญ่ โอ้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 ขอโทษทีครับน้าพอดีตรงนั้นผมทำน้ำหกไว้อะผมกลัวน้าลื่น
ก็บอกกันดีๆสิเนี่ยสินกระจายหมดเลยเห็นไหมฉี่เล็ดด้วย
อ้าวโชคเป็นของข้าพเจ้าสินะเนี่ยผมอุทานอยู่ในใจ หันไปมองที่ระเบียงหญิงสาวร่างโปร่งแสงรอยเอื่อยผ่านเข้ามา กล่าวสั้นๆแล้วจางหายไป
ขอบคุณนะ
แล้วคืนนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดี รวมถึงอีก 2-3 คืนต่อมาด้วย ในวันที่ออกจากโรงพยาบาล ช่วงที่แม่กับน้ารอยาผมออกไปซื้อน้ำความบังเอิญที่ผมโคตรจะสะใจก็เกิดขึ้น พยาบาลมีอายุนางนั้นผมจำได้หล่อนกำลังเดินสวนทางมาพอดี คุณพยาบาลครับ
คะ ว่ายังไงเอ่ย ให้ช่วยอะไรคะ
หล่อนถามตามลักษณะของนางฟ้าชุดขาว จะว่ายังไงดีอะครับพอดีพยาบาลแอมเขาฝากมาบอกนะครับว่าตอนนี้ออกมาได้แล้วนะแล้วจะแวะไปหาผมขอตัวก่อนนะครับ ผมเดินจากออกมาทิ้งใบหน้าซีดเผือดของนางไว้เบื้องหลัง จากนี้จะเป็นยังไงต่อไป ก็ไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว แล้วเรื่องราวทั้งหมด ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆสามารถติดตามตอนต่อๆไปของช่องนิยายปรัมปราได้ทุกๆวันจันทร์ พุธ ศุกร์และเสาร์นะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนิยายปรัมปราด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านรับชมรับฟังอย่างมีความสุข พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ